ผิว แต่งธงชาติให้เรียบร้อยก่อน จะประกอบพิธี 3เป็นประธานในพิธีรับศพน้องสมาร์ท ขออนุญาตเรียนเชิญจุดธูปเคารพศพครับ และท่านจะทอดผ้ากราบนิมนต์พระครูสุตตวชิรโสภณเจ้าวาดวัดโพธิ์ชัยโคกใหญ่ประธานฝ่ายสงฆ์ เมตตา เรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จัดเตรียมพื้นที่ ยกหีบศพเพื่อเคลื่อนย้ายเข้าสู่กุศลต่อไป วีรชนทหารกล้า น้องพลทหารชาญชัยประดุงโชค ทหารผู้กล้ารบ ปกป้องดินแดนอธิปไตยของประเทศชาติ เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่
ตรง แสดงความเคารพร่าง วีรบุรุษผู้กล้า ตรงหน้า ระวัง ปัญญา พุทธ
ใช่
ลำดับต่อไป เป็นพวงมาลา สมเด็จ ผู้มีเกียรติ ก็ร่วมบุญกิริยากับท่านประธานโดยการนั่งพิธีจุดธูปเคารพศพ และท่านจะ วางเหรียญ ณัฐพลนาคพาณิชย์ครับรัฐมนตรี พลตรีกิติพงษ์เนื่องชมพูคุณกุมารีเนื่องชมพูผู้บัญชาการมณฑลมาครับท่านเป็นประธานนำประกอบพิธีรดน้ำศพเป็นการภายใน นาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและ หลีกเคารพศพจากพลโทวรยศ แม่ทัพภาคที่ 1
ครับมองกล้องนะครับ โอเคครับ
ประกอบพิธีรดน้ำศพเป็นการภายในให้เสร็จก่อนที่จะพระราชทานน้ำหลวงในลำดับต่อไป โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีรดน้ำศพโดยเครือญาติคณะผู้บังคับบัญชาหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชน เป็นการภายในก่อน ผู้มีเกียรติ ก็ร่วมบุญกิริยากับท่านประธานโดยอาการนั่งในอาการสำรวม จะ วางอยู่ ของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ครับรัฐมนตรีว่าอะไรจาก พลตรีกิติพงษ์เนื่องชมพูคุณกุมารีเนื่องชมพูผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ไปครับท่านเป็นประธานนำประกอบพิธีรดน้ำศพเป็นการภายใน
ครับ ก็ เรียนท่านประธานในพิธีนะครับวันนี้นะครับระยะเวลานะครับเป็นอีกไปหานะครับ 17 นาฬิกานะครับ
ประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวง และ พิธีวาง พวงมาลาพระราชทานต่อเนื่องไป
สละชีวิตเจ้าของนะครับ สู่สมรภูมิ รบในครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่นะครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับพระราชทาน โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขออนุญาตเรียนเชิญผู้มีเกียรติลุกขึ้นยืน ถวายเกียรติต่อสิ่งของพระราชทาน แก่ทายาท ของพลทหารชาญชัยผดุงโชคผู้วายชน และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยใน ผู้มีเกียรตินั่งณที่นั่งรับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อะระ หะ โต สะ ภะ คะ วะ สะ นะ โม อะระ หะ โต